พยพนะฮะทุกคน ว้า ทำไมเต็นท์ขนไม่เอามาไว้ในโดมล่ะ โอ๊ย เดี๋ยวบอกกูไปเล่นน้ำอีหยังอยู่หัน กระมอมกูห่างบางอยู่ ดีนะวันนี้ที่เราอยู่ในโดมทุกคนวันนี้เราอยู่ถูกที่มากๆเลย ถ้าเราอยู่ข้างล่างตรงนี้เราก็คงจะ ใช่ถ้าเราอยู่ข้างล่างตรงนี้น้ำคงท่วมเรา ดีที่ว่าเราอยู่บนโดมจริงๆเต็นท์ขงน่าจะเอาขงมาไว้ข้างบนนะตั้งแต่แรกแล้วไม่ควรจะเอาไว้ ในเต็นท์เนาะ เชว่าเจ๊อยู่ถูกที่ถูกเวลาทุกคน อยู่ในโดมโดมก็กว้างนะทุกคนนะแต่ไปอยู่ข้างล่างนะงงอีเวอร์ก็เหมือนกัน
ไม่ใช่มันมีเต็งหมอลำก็ต้อง
ต้องหมอลำมึงก็มั่นใจว่ามันไม่ตกหรือไง
แล้วทีนี้ กูก็ไม่รู้ไงว่าฝนมันจะตกตรงไหน
ตรงนี้ก็ปูนองไล่
ไม่ใช่
คืออะไร
งงมากงงมากแม่
ว่า
งงมาก
ที่มันก็เยอะตรงเนี้ย ก็กลางไร่นะ
อันนี้มันคือหน้าฝนนะไม่ใช่หน้าหนาว
ไร่ก็แบบว่าอยากชมวิวไง อยากชมวิวภายนอกก็เลยแบบว่า ชุ่มฉ่ำไปเลย ใช่ บึ้มบึ้มบึ้มบั้มบึ้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้ม ยิ้มปลาโกเปียกแล้วบัดนี้ เปียกเบิดแล้วลูกค่อย ข้างล่างอ่ะ หน้าฝนถ้าเราเซฟตัวเองนานเห็นว่า อพยพมาแล้วมาแล้วทุกคน
ว่าต้องไป
ตอนนี้ก็คือ มาอพยพมาอยู่บงโลม แม่สวัสดีครับมานะนี่คือ อยู่โรงฝงไม่ไล่เลย
ไม่ได้
เดี๋ยวเป็นเจ้าแม่นาคี
ทำเกี้ยวออก
โอ้ยโดนมาทางนี้กับฝนตกแล้วแม่เนาะ แม่ยังว่าอยู่ถือทีครับยังว่า <laughs> อย่างน้อยทางนี้
ไลฟ์สดกลุ่มปิดครับไลฟ์สดกลุ่มปิดกลุ่มเปิดครับผม
เฮ้ยน่ะ โอ้ยเดี๋ยวข่อยไปซื้อห้อง
ดูดมือใต้ท้องเป็นแรงใจ
ไอฮอตข่อยก็มีได้เซตแบบนี้ตอนโควิดข่อยซื้อไว้มันหนูกัดไปละบ้านี้
ส่งความห่วงใย
อันนี้ก็พ่นลงมา
ไปซื้อมาใหม่ก็ได้ V8
จากใจ คนเคยร่วมหวัง หัวน้องหักเขา สองเขาจึงแยกกันอย่าง
โอ้ยมันก็สุดละ
หมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้าง
เดี๋ยวกูไปซื้อแม่บอกกล้องลองกัน
แต่ยังคิดพ่อตัว
แล้วสกายกับมา
ตา
ป๊าด
เมื่อน้อง
สองอาหลานเพิ่นอันนี้ หน้าหลานเพิ่น
บังเอิญเผชิญข้ามมน
อัน ไล่กุ้มปิดพี่น้อง
กลุ่มปิดกลุ่มเปิด
มีความวุ่นวาย
กุ้มปิดอยู่เจ้าน้อยข่อยสิปิดไว้อยู่เจ้าน้อยกุ้มปิด
กวนใจ จนทำให้เหงา
อะไรมีอะไรกับเซ
ไปไหนมา
เซถ่ายคลิปไงวันนี้เพิ่งเป็นคลิปแรกปั๊บโอ้ยมีบอกแห้งหนึ่ง ป๊าดพี่น้อง เสลายวันนี้อยู่ถูกที่นะ อยู่ข้างบน บอกแล้วคงที่มีเต็งก็ไม่จำเป็นต้องกลางก็ได้เนาะ เออ อยู่ข้างล่างก็มีเต็งก็อยากกลางเต็งก็เปียกไปทุกคง พี่แม้พื้นที่บักหลายเนี่ยบอกพากันมาอยู่นะเนาะ ต่างว่าไง มันอัดติ๊กตอกเลย <laughs> พ่อหลอก วันนี้เลยไม่ไล่
ทำไมอ่ะ
เสื่อมจิกเลย ปล่อยพลังวงไปหรือยังวันนี้
ตอนนี้ปล่อยพลังผมก่อน
มาถ่ายคลิปอะไรตอนนี้
ปลาแบบแซมมันคือชิวแบบฮาซุป
มันไม่ขึ้นหน้าเลยสงสัยไม่ได้ขึ้นวันนี้
ลาก็แต่ง
ฮะ สาธุมันนี่ล้ำจำป่าที่ต้นในเด้อกูจะพาลูกกูบินก่อน วิรองเท้าสวยจังอ่ะ
ใส่เลย
ซื้อที่ไหนเนี่ย ฮะ เนี่ยทุกคนอยากได้รองเท้าแบบนี้ซื้อที่ไหนเนี่ย
คือที่บ้านเราไง
เท่าไหร่
100 เดียว
ขอซื้อต่อซะ100เมื่อพี่น้องมันความมันสบายของมัน สบายเลยกูไม่รู้ว่ามึงกลางเต็งทำไม
เขาว่า เขาว่าใคร
ว่านกขี้ใส่หัว
เขาว่าใครยกเลิกคนใหม่แต่งหน้าก็ต้องเอาคนหรอกค่ะ
ใช่ใช่กูเป็นขยางให้
แมนเพื่อพยานให้
อีสามมึงได้ขึ้นเล่นตลกไป
ขึ้นแล้ว
เต้
ลงมาพด
พอดี
เอ้ยกูกำลังเสียบ
ไปใส่หมอลำหน่อยมึงจะไปใส่นั่น ที่ไปใส่ ไปใส่ก่อน
ผมมาแวะเบิ่งว่าเต็นท์น้อง
ไปหยังน้องคือบ่มาอยู่ทางในแต่แรกไปหยังไปอยู่หัน
อยู่แล้วอยู่แล้ว น้องนะน้องอาจจะบ่ฮู้
เออข้างในบักกว้างขวางพุ่น
น้องอาจจะบ่ฮู้
อ๋ออยากได้อยู่ใกล้ๆรถ
แม่น
ว่างไหนว่างไหนแยม
มันเนียนมากเลยขายบ่นี่2 อาทิตย์บาท
เซบอกแล้วว่าอ้า อุ้ยหมานจังเลยอ่ะดูสิ อุ้ยกลิ่นแดงมากเลยอย่างตัวเนี้ย สองทาง
พันเก่า
<laughs> เลขเก้าสวย อีมอดไปอย่างมึงหมู่บ้านมึงคือว่ามึงไปตายอยู่ข้างทางสิรถจังมาเหยียบข้อเนาะ เฮ้ยเนาะ คุณแม่น้องส้มผู้ แต่หลับบักลารับแล้วเตะ
ได้บอกแบนแล้ว
มา รับแล้ว
แบนแล้ว
เป็นตะขาเนาะลูกมือกอง
ไงคืนมันสิรอแล้ว
มันหลับแล้วมันบ่เห็นดอกแฟดก็บ่ถือ <laughs>
แค่นอนยากเพราะก็นอน4 ทุ่มเหมือน
คืออีผู้คักเด้อสูปาก
ลูกข่อยแหม่ ลูกข่อยแหม่
ลูกกูเด้นี่เดี๋ยวกูสิเอาไปเลี้ยงเอา
ตอนแม่มันร้องเพลงน่ะแม่อุ้มไปหลังเวทีอยู่
แต่ เต้นใช่บ่ล่ะแม่
ใส่ยกมือพร้อม
แต่ เมื่อ เอากับแม่กับพ่อกับสายบันเทิงเนาะ กูกับลูกกูกับ
บ่ทันได้พอปี
กูกับสายบันเทิงกันเนี่ยว่าเป็นนักร้องหรือว่าเป็นนักดนตรีเนี่ยเว้าพื้นคน เออ
เชื่อ
<laughs>
เชื่อ
กินตำบักหุ่ง
เชื่อ เชื่อ
มึงอะพากูเว้าบักกองบักฮา
ไปพี่ล่ะ
มึงอะเป็นตัวต้นเรื่องเลย
หาเว้าโอ้ยนั่น
เป็นคนเปิดตลอดเลยมึงอะ
<coughs> ผมมันยังเลือกมันยังก็พาย
เออเห็นว่ามันอยู่น้ำกันมันไหลหาดกันนั่นล่ะบ่แมนดอกมึงเอามาหาดกู อ่า
จะชาร์จ
สายอุ้ยเดี๋ยวพี่ก็ชาร์จอยู่บ่แม่นแบตกูเบิดแล้วเครื่องนั้น
เอเครื่องนั้นดับแล้ว
ดับแล้วแม่นบ่เออให้มันดับโลดแบตเบิดนั่นล่ะ
แม่ โอ้เห็นในคลิปฮอดหลานเลย
ที่นี่ก็บ่ซื้อที่สูสายชาร์จก็ได้
บ่ลืมเอามา
เออ
น้องมันชาร์จอยู่
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ